สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ เป็นจังใดแน่เนาะพี่น้อง มีไผตามช่อชัยชาญบ่ค่ะ ช่อชัยชาญวันที่สิบสอง สิบสองที่ผ่านมาเนาะค่ะ ประวัติของเพิ่น มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่าเนาะค่ะเนาะ กับเจตาพารวยเนาะ เจตาจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนาล่ะค่ะ เอาของผู้เพิ่นนั่น ทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้อง ทั้งบนทั้งล่างเนาะ ชอชัยชาญเนาะค่ะ ตัวใหม่เพิ่นก็ให้มาแล้ว เอามาไปกันต่อค่ะ ถ้าถ้ามีผู้ใดตามของชอชัยชาญเนาะค่ะ ถ้ามีผู้ใดได้ก็ดีใจนำเนาะค่ะลาวพัฒนาที่ผ่านมาเนาะ ถ้า เอฟ ซี ยังตาม ของชอชัยชาญเนาะ ถ้ายังบ่ทันได้เราก็ไปใหม่เนาะค่ะ ไปวันที่สิบสี่ค่ะ วันที่สิบสี่ไปใหม่เนาะ เอาวิ่งรูดของชอชัยชาญเพิ่นให้มาค่ะ สี่กับศูนย์ สองโตหกหางค่ะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง ศูนย์เก้า ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด เบิ้ลก็จะมีสี่สี่กับศูนย์ศูนย์ค่ะ สามตัวสามหาง สี่ศูนย์เก้า ศูนย์สี่สอง สี่ศูนย์แปดค่ะ ตัวเด่นตัวเด่นสองตัวสามหางเนาะค่ะ สี่ศูนย์ ศูนย์แปด สี่สองค่ะ สามตัวหนึ่งหาง ศูนย์สี่สองค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับชอชัยชาญเนาะ ของเพิ่นก็ถือว่าเข้าว่าปังเนาะค่ะ สิบสองที่ผ่านมาทั้งบนทั้งล่างเนาะ เอาแคปหน้าจอค่ะ ของชอชัยชาญ กราบขอบคุณขอบคุณช่อชัยชาญค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเจตาเนาะ กราบขอบคุณ หลายๆเอาต่อไปค่ะ ต่อไป ต่อไปเป็นของเจปากแดงค่ะ ของเจปากแดงเพิ่นก็หลุดไปเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นหลุด บ่เข้าตัววิ่งลูดสองตัวหนึ่งตัวไม่มาเนาะค่ะ ก็บ่เป็นหยังเนาะกราบขอบบุญขอบคุณเจปากแดงเนาะค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะ เลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้องเป็นเรื่องธรรมดาค่ะขอโทษขออภัยแทนเจปากแดงเนาะค่ะ ถ้าแนวทางเพิ่นบ่เข้าเนาะลาวพัฒนาวันที่สิบสองที่ผ่านมาเนาะ มาเบิ่งวันที่สิบสี่ค่ะสิบสี่เจปากแดงให้มาแล้วค่ะวิ่งรูดเก้ากับหก สองตัว หกหางหกเก้าหกแปดหกเจ็ดค่ะ เก้าห้าเก้าสี่เก้าสามเบิ้ลก็จะมีหกหกเก้าเก้าค่ะ สามตัวสามหางหกเก้าห้าหก เก้าหกแปดค่ะ หกเก้าสี่ เน้นเด่นเพิ่นสี่หางค่ะหกเก้าหกแปด เก้าห้าเก้าสี่ สามตัวสองหางค่ะ เก้าหกแปดหกเก้าสี่ ของเจปากแดงค่ะ อ้าวแคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับเจปากแดงเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อค่ะที่ยัง เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้เจตาเนาะมากดไลค์กดแชร์มากดติดตามเนาะค่ะ ถึงว่าเลขแนวทางจะหลุดไปแน่เนาะค่ะ เข้าเข้าออกออกเนาะ หลุดไปเพิ่นก็มาให้กำลังแรงใจคือเก่ากราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ เอาแคปหน้าจอของเจ้ปากแดงค่ะใครจะไปต่อ ไปต่อลาวพัฒนาวันที่สิบสี่พุธที่สิบสี่สองทุ่มครึ่งค่ะพี่น้อง ไปต่อกับเจ้ปากแดงกับแคปหน้าจอเนาะค่ะ ต่อไปค่ะต่อไป ต่อไปเป็นของ ล็อกเทียนทะเลค่ะ ล็อกเทียนทะเลค่ะ หลุดไปคือกัน สองตัวหนึ่งตัวเนาะบ่มาค่ะ วิ่งลูดกับบ่เข้า หลุดไปวันที่สิบสองล็อกเทียนทะเลกราบขอบบุญขอบคุณล็อกเทียนทะเลเด้อค่ะที่ยังเอาแนวทางมาวางอยู่เนาะทางช่องของเจตา ลาวพัฒนาวันที่สิบสองหลุดไปเฮากับไปใหม่เนาะค่ะพี่น้อง ไปใหม่กับวันที่สิบสี่ เลขล็อกเทียนทะเลเนาะค่ะล็อกเทียนทะเล เพิ่นให้มาแล้วมาลุ้นกันใหม่เนาะค่ะ มาลุ้นกันใหม่ วิ่งลูดของเพิ่นมี สองกับสี่ค่ะ สองกับสี่ สองตัวหกหางค่ะ สองสี่สองห้าสองหก สี่ห้าสี่หก สี่เจ็ดค่ะ เบิ้ลก็จะมีสองสองกับสี่สี่ สามตัวสองหาง สามหางค่ะ สองสี่ห้าสี่สองหกสองสี่สองค่ะ แคปหน้าจอค่ะใครจะไปตามต่อเนาะ ไปต่อกับล็อกเทียนทะเลเนาะค่ะสามหางค่ะสองตัวเพิ่นดินมาให้ สองสี่สองหกสี่ห้าค่ะ สามตัวสองหาง สองสี่ห้าสองสี่หก แคปหน้าจอค่ะแคปหน้าจอใครจะไปต่อกับเลขล็อกเทียนทะเลเนาะค่ะล็อกเทียนทะเล ไปต่อเนาะ ใครจะไปก็แคปหน้าจอ เลขมีเขามีหลุดกราบขอโทษขออภัยแทนล็อกเทียนทะเลเนาะค่ะ ถ้าเพิ่นหลุดไปเนาะ เอาไปต่อเป็นของใคร เป็นของ เลขล็อกอุดรค่ะ ล็อกอุดรก็หลุดไปคือกันเนาะค่ะพี่น้อง กราบขออภัยแทนล็อกอุดรเนาะค่ะ ที่แนวทางของเพิ่นหลุดไปบ่เข้าเนาะ กราบขอโทษขออภัยวันที่สิบสองประวัติเพิ่นสิบสองเนาะค่ะ ตัวใหม่เพิ่นไข่มาแล้วค่ะ เลขล็อกอุดรเพิ่นก็ให้มาแล้วเนาะ ตัวใหม่เพิ่น มาเบิ่งไปน้ำกันค่ะ มาเบิ่งไปน้ำกันรุ่นไปน้ำกันสองทุ่มครึ่งเนาะค่ะกับลาวพัฒนาวันวันพุธ วันพุธที่สิบสี่เนาะค่ะ รุ่นไปกับเลขล็อกอุดรค่ะ วิ่งรูดเพิ่นให้มาเจ็ดกับห้า สองตัวหกหางเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดสี่ค่ะ ห้าหกห้าสี่ห้าสาม เบิ้ลก็จะมีเจ็ดเจ็ดห้าห้าค่ะ สามตัวสามหาง เจ็ดห้าหกห้าเจ็ดสี่ เจ็ดห้าสามค่ะ แคปหน้าจอค่ะไปจะไปต่อ กราบขอบบุญขอบคุณเลขล็อกอุดรเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเจตาเนาะ เลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้อง เรื่องธรรมดาเนาะ กราบขอโทษขออภัย ถ้าของเพิ่นหลุดไปเนาะ กราบขออภัยแทนเลขล็อกอุดรเนาะค่ะ เอาคลิปนี้ก็กราบขอบบุญขอบคุณทุกท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะ เอาเจตาจะไม่แน่ใส่ท้ายคลิปให้เบิ่งก่อนพี่น้อง อันเพิ่นหลุดไปคือกันล่ะ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะหลุดคือหลุดเนาะ ของเจ้ปากแดงก็หลุด ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ เป็นเรื่องธรรมดา เจ้ามีแนวเว้าต่อไปอยู่บ่เจตาเลขเจ้าหลุดบ่ติ เว้าคือเก่าค่ะพี่น้องเพราะพี่น้องก็ให้กำลังแรงใจคือเก่าเนาะ แนวทางเพิ่นก็ให้มาคือเก่านะคะเจตาก็มีกำลังใจคือเก่าแคปหน้าจอได้สองคนค่ะพี่น้อง ได้สองคน ได้เลขล็อกอุดร คลิปนี้จะเป็นสี่ สี่ท่านเด้อค่ะสี่เซียน อ่า นี่ท้ายคลิปค่ะ ท้ายคลิปสูตรเต็ม ชอชัยชาญกับ ล็อกเทียนทะเลเนาะค่ะ ชอชัยชาญเพิ่นเข้าไปทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ นี่เป็นแนวทางใหม่ของเพิ่นเนาะเอามา เอามาแล่ใส่กัน เอามาแล่ใส่กันแนวทางใหม่ อันแคปหน้าจอ ไผจะไปต่อกับสองเซียนนี่เนาะค่ะ แคปหน้าจอกราบขอบบุญขอบคุณบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะค่ะ ที่เข้ามากดติดตามเข้ามาให้กำลังแรงใจมากดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเพิ่นว่าเจ๊ตา กดไลค์กดแชร์ให้เราเด้อค่ะว่าสั่นกราบขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะ เจ๊ตาไปอ่านคอมเมนต์เนาะกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ ที่ให้กำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์ให้แล้วว่าสั่นเพิ่นว่ากราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีค่ะ ขอให้โชคดีวันที่สิบสี่กับลาวพัฒนา ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ เดินทางไปไสก็ให้ปลอดภัย เดินทางไปให้มีโชคกลับมาให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ